สวัสดีครับ Pleum ทริป กินเที่ยวครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในป่าแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวทริปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวป่านะครับผม แล้วก็ถือโอกาสสำรวจป่าเห็ดไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ เห็ดกำลังจะเริ่มออกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาหาดูหมายเห็ดกันนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูเลาะเดินเล่นในป่านะครับ ช่วงนี้ไปที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เราก็เลยต้องมาเที่ยวตามป่าตามเขานะครับผม ติดตามชมนะครับ ดูครับ ข้างล่างเป็นสระน้ำหรือเปล่า โอ้นี่น่าจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นของชาวบ้าน หรือเป็นของโครงการที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ไม่รู้มีปลาเขาให้จับปลาหรือเปล่านะครับ ป่าที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ ต้นไม้ ดูครับต้นไม้ มันลุ่มเบิ่มเลย น่าจะเป็นต้นแปลกเลย เป็นต้นแปลกต้นสนนะครับ ดูครับสวยงามมากโอ้สระลูกเบิ่มเลย ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าเห็ดทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณป่าเห็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ไป ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจป่าเห็ดนะครับผมโอ้พื้น ดูครับพื้น พื้นนุ่มมาก เพราะว่ามันเป็นใบไม้ ใบใบต้นสนนะครับ มันร่วงลงมา เห็ดเขาก็จะชอบขึ้นตามนี้นะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยครับ ดูผมจะพาเดินดูนิดนึงนะ ไปดูแถวนี้ก่อนนะครับ ป่านี่เขาเยอะมากนะครับ ไม่กล้าเข้าไปลึก เดี๋ยวกลัวหลงนะครับ อืมเดี๋ยวเขาร่วงลงมา เห็ดดีค่ะ ถ้ามันออกเขาก็มันก็จะออกตามนี้ครับเนี่ย ตามใบใต้ใบหญ้าอะไรเงี้ย เห็นชาวบ้านที่นี่เขามาชอบมาหาตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะ มันจะเห็นชัดกว่านะครับ เพราะว่าเขาใช้ไฟส่องนะครับ พอไฟส่องเนี่ยมันจะสะท้อนแสงแล้วก็จะทำให้เขาเห็นเห็ดง่ายๆขึ้นนะครับ ดอกอะไรเนี่ยสวยงามเลย ดู เป็นดอกไม้ อุ้ยเจอแล้วเห็ด เห็ดอะไรเนี่ย อืม ดูครับ มันน่าจะกินไม่ได้นะหรือมันกินได้ไม่รู้ เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ดูครับตรงนี้มันเป็น ต้นอะไรไม่รู้นี่สวยมาก ใต้ดินมันจะมีดอกไม้เป็นดอก เนี่ยเหลืองๆเนี่ย เนี่ยเหลืองๆอะ นี่ เหลืองๆเลยครับ มันก็ไม่ค่อยเห็นนะเห็ด หรือว่ามันเป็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 นป่าที่ <laughs> หรือว่ามันยังไม่ค่อยยังไม่ออก แต่ชาวเห็นชาวบ้านเขาเก็บกันมาเยอะนะครับ นอก คือมันจะมีมันต้องเป็นคนที่รู้หมายเห็ดนะครับ ถ้ารู้หมายเห็ดเนี่ยเขาก็จะไปตรงไปที่ เป้าหมายเลยเก็บ ได้เยอะครับ โอ้ลูกอะไรอ่ะ อืมกินได้ป่ะครับดู ดูความสวยงามของเขา นี่ ดูครับ เป็นลูกเป็นพวงเล็กๆอ่ะ ถ้ามันสุกมันน่าจะเป็นสีแดงสด สวยงามครับเหมือนต้นอะไรไม่รู้อ่ะ เหมือนเม็ดพริกเหมือนเม็ดพริกไทยเลยครับ ได้บรรยากาศครับดู เดี๋ยวเจอเห็ดแล้วผมจะให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อื่นบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจอีก ป่าอีกที่นึงนะครับป่าเห็ดนะครับ ดูเส้นทางก็เป็นทางลูกรัง เดี๋ยวผมให้ดูวิวก่อน ดูครับ ดูสวนชาวบ้านครับ มีมีบ่อปลา มีสวนมะม่วงโอ้เยอะเลยนะ ดูข้างในก็เป็นบ้าน น่าจะเป็นบ้านสวนนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก ดูทางกันครับดู โอ้ adventure นะ ใช้ได้อยู่นะครับดู ไม่เป็นไรครับจักรยานไม่มีติดครับมีแต่ ล้มอย่างเดียว ไปกันต่อครับ อู้เห็ดเห็ดเห็ดครับ อู้ เดี๋ยวจอดรถกัน อู้ดู อู้ดูครับป่าเห็ดเห็ด มันเริ่มเลย นี่ มันน่าจะกินไม่ได้นะ ถ้ากินได้เสร็จไปแล้วอยู่ใกล้ถนนอย่างนี้ ดอกมันเริ่มเลยครับ หรือว่าบริเวณนี้จะเป็นป่าเห็ดดิ อันนี้เขาก็ไม่เอา เดี๋ยวผมจะพา เดินสำรวจดูข้างในนี้นิดนึงนะ อีกอย่างก็กลัวช้างครับ เพราะว่าแถวนี้ บอกเลยครับอันตรายถ้าเห็นรอยต้องรีบกลับนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วย ดูกอไผ่ เนี่ยดูเหมือนช้างเขาจะล้มลงมา จากต้นสูงๆเหลือแค่นี้ ตรงนี้ตรงนี้มีถนน ทางเดินด้วย โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อนะครับ ดูข้างข้างๆนี่ก็จะเป็นสวนยางพารานะครับสวนยางพาราเนี่ยก็จะมีเห็ดอยู่นะครับเห็นเขาเก็บไปกัน มันจะเป็นเห็ด ที่ชอบเกิดอยู่ตามสวนยางพารา โอ้มาครับเดี๋ยวผมพามาดูเขาหาเห็ดกัน โอ้ได้เยอะอยู่เห็ดอะไรครับเนี่ย
เห็ดละโงกนมวัว
เห็ดโลกนมวัว อืมได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย
ไม่เยอะหรอกเข้าไปข้างในนู้นป่าต้องยิงได้เยอะ
เหรอ มากันเยอะไหมครับ
ไม่มาสี่คน
อืม
มาดูเฉยๆ
มันกินได้เลยครับอย่างเงี้ย
ได้ได้
แต่แต่ผมไม่รู้เห็ดกิน นี่ได้เยอะอยู่ อ่าไหนดูของคุณยายหน่อย โอ้คุณยายนี่ดอกดอกเล็ก <laughs> อันนี้น่ากิน อืม ไปกินเองใช่ไหมครับเนี่ย
จ้าจ้า
อืมเนี่ยเขาหากันบริเวณในป่านี่ครับไปดูนิดนึงนะครับรถผมจอดอยู่ตรงนู้น อู้นี่ดอกมาเริ่มเลย ดูครับ ไม่รู้มันกินได้ไหม เนี่ยมันจะเป็นป่าแบบ มันก็น่าเดินอยู่นะมันก็เดินไปเรื่อยๆเดินจนเพลินนะครับ แต่จะทำให้หลงได้เพราะว่ามันป่ามันดูเหมือนกันไปหมดเลยนะครับดู มันจะแบบเป็นป่าโล่งๆเดินนี่เพลินเลยนะครับหาเห็ดอะ หลงกันมาเยอะนะครับ ยิ่งเป็นคนต่างถิ่นหรือที่ไหนมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาจะเดินเข้าไปลึกๆมันยิ่งหามยิ่งสนุกอะ สุดท้ายก็หลงป่านะครับต้องหาคนมาตาม ออกไปนะครับ ผมไม่กล้าเข้ามาลึกหรอก <laughs> กลัวหลงเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะหาเดินดูให้ดูก่อน มันน่าจะผ่านการหามาหลายรอบแล้วนะผมว่า เพราะเห็นมีรอยคนเดินเมื่อกี้นี้ เราจะพาดูต้นไม้ เป็นต้นเฟิร์นหรือเปล่า นี่นี่นี่มีเห็ดด้วย อุ้ย นี่ดูครับอันนี้มันน่าจะโรยละ เนี่ยตัวหนอนหรือตัวด้วงอะไรกินหมดละ ดูครับ เป็นต้นเฟิร์นหรือเปล่า เฟิร์นแต่ไม่รู้แต่ไม่ทราบชนิดนะครับเนี่ย สวยงามมาก ดูครับ นั่งพักเนี่ยนิดนึงนะครับเพราะว่าผม เดินมา ไกลอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยเจอเห็ดนะครับ เพราะว่าเห็ดนี้มัน มีอยู่แต่ชาวบ้านเขาเก็บไปเกือบหมดละเดี๋ยวเรานั่งพักกันสักหน่อยนะครับ ดูครับเครือเถาวัลย์ นั่งพักเอาบรรยากาศนิดนึง ร้อนมาก เมื่อกี้นี่ผมปั่นมาจากนู้น น่าจะหลายกิโลอยู่นะครับ สิบกิโลน่าจะได้อยู่ ป่าเห็ดนี้ผมเข้ามาสองสามประมาณสองนี่ที่ที่สามหรือเปล่าจำไม่ได้ เมื่อกี้นี้ก็เจอคุณยายสองท่านนะครับเขา เก็บก็พอได้อยู่นะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปเข้าป่าสำรวจ ดู ป่าเห็ดนะครับว่าช่วงนี้มันเริ่มออกเยอะหรือยัง เพราะฝนตกบ่อยครับ วันสองวันมานี้ตกตลอดเลยครับ ยุงเยอะมาก เอ๊ะรถผมจอดอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปครับ แถวนี้ก็มีช้างมาอยู่นะครับเขาบอก จะมีมากินไร่มันแล้วก็มาลงมาเล่นน้ำสระชาวบ้านครับ ผมจะพา มาดูป่าเห็ดอีกหนึ่งที่นะครับ ป่าบริเวณนี้ ค่อนข้างจะมีต้นไม้เยอะหน่อยนะครับเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับ เห็ดก็น่าจะมีอยู่นะ ดูรอยเขาหาไปครับ เนี่ยเรามีรอยคนเดิน มีป่านี่มันไม่ค่อยมีต้นแปลกต้นสนเท่าไหร่นะมันเป็นป่า มันป่าดงดิบเลย โอ้เจอแล้ว โอ้เจอแล้วนี่ครับเจอแล้วครับเห็ด ไม่รู้มันกินได้ไหม นี่ดอกนี้ มันน่าจะเป็นเห็ดแป้งนะเห็ดแป้งสีมัน ออกชมพูชมพูนะ อันนี้มันเริ่มโรยแล้วมันดอกเล็กแต่มันมันโรยนิดนึงแล้วนู่นก็มีครับอันเล็กๆอยู่ นี่ เพราะเมื่อเช้ามันมีรอยคนมาหาเขาน่าจะไอ้ดอกใหญ่ๆเขาจะไปหมดแล้ว เหลือแต่ดอกเล็กๆ อืม เหมือนเห็ดอะไรไม่รู้เนี่ย ดอกสวยอยู่นะครับ น่าจะกินไม่ได้ อ๋อโถดูครับเห็ดเยอะมาก <laughs> อู้ดอกมาเริ่มเลยครับอู้ดูครับดอกมาเริ่มเลยครับทุกคน ดู นี่ อู้เขาไม่เห็นหรือไงวะ หรือว่ามันกินไม่ได้นะครับ นี่ นี่ไม่แน่ใจนะครับมันน่าจะกินไม่ได้ผมว่า ดู เนี่ยดูเขามันล้มไม่รู้ว่าล้มหรือเขาเอาทิ้ง นี่ หรือเขายังไม่เห็นหมายนี้นะครับ โอ้โห ดู ดอกเป้งๆนั่นเลยครับ อือหือ นี่ อือหือ ดูครับดอกเริ่มเลย นี่ สงสัยเขาจะไม่เห็นนะครับ อู้ดูนี่ อันนั้นโลดอะ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ เป็นหมายเด็ดหมายลับเลยครับ เริ่มเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปบอกคุณยายสองคนที่ผมเจอมา เฮ้ยเดี๋ยวไปหา ดูที่อื่นต่อครับ นี่แถวนี้น่าจะเป็นหมายเด็ด คือป่ามันยาวมากเขาก็ดูไม่ทั่วครับคน นอกจากคนที่รู้ที่ ก็สุ่มหากันไปเรื่อยๆครับ ใครดวงดีก็ได้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพา เข้าไปดูในป่าเห็ดอีกที่นึงนะครับ นี่ทางนี้จะเป็นทางแยกเข้ามาจากถนนจากถนนใหญ่เมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ มันน่าจะดูมันน่าจะมีเห็ดอยู่ ดู ดูจากเศษใบไม้ดูเขาเขาเขี่ยไป นี่ไง มันโรยไปแล้วครับ เขาไม่เอาละ อู้นี่ไง อีกหนึ่งดอกครับ อันเนี้ยกินได้ครับ เป็นเห็ด เห็ดเห็ดหน้าแดงแล้วปะ อันเนี้ยกินได้ อีกดอกนึงอู้ อืม นี่โอ้ เยอะอยู่ นี่ครับดอกนึงอันนี้อีกดอกนึง นี่ อันนี้กินได้ครับ เห็นชาวบ้านเขาเก็บไป โอ้ สองดอกสามดอกละ ที่ชาวบ้านเขามาหากันที่เขาได้เยอะ เขาจะมาหากันตอนกลางคืนนะครับ วัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นเขาจะมาหาตอนกลางคืน เขาก็จะใช้ไฟในการส่องหาไปเรื่อยๆแต่คน เฒ่าคนแก่คุณตาคุณยายนี่ก็จะมาหาตอนเช้าตอนกลางวันที่เข้ามากลางคืนไม่ได้พอได้กินครับบางคนเขาก็ได้ขาย อย่างน้อยชาวบ้านที่นี่เขาก็มี รายได้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็ไปทำเป็นประกอบอาหารนะครับ ไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ ยิ่งช่วงนี้ เหตุการณ์ก็ไม่ปกติครับชาวบ้านก็เขาไม่ได้ค่อยทำงาน ก็ต้องหาเก็บเห็ด เก็บหน่อไม้ในป่านะครับยังชีพพอยังชีพไปวันๆนะครับ นี่ดอกนึง นี่ต้นอะไรอ่ะ เหมือนต้นมะขามเลยต้นมะขามป้อมนะครับ ดูครับต้นเล็กๆอู้เยอะจ้ะ เนี่ยเป็นต้นมะขามป้อม เป็นดงมาเลยครับ กำลังเด็กอยู่ โอเคนะครับทุกคน ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพามาสำรวจดูป่าเห็ด ว่าช่วงนี้เห็ดมันเริ่มออกหรือยังแต่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูเฮ้ยงูตกใจหมดเลย ไปแล้วครับ จะปิดคลิปซะหน่อย ไปไหนแล้ว อู้เจองูครับเมื่อกี้ ตกใจหมดเลยผมกำลังจะปิดคลิป ไปแล้ว โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอู้เสียว ก็พาทุกคนมาสำรวจดูป่าเห็ดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย